ตอนนี้นะคะในเรื่องของการลงพื้นที่ของท่านนายกรัฐมนตรีนะคะต้องบอกตอนนี้นายกรัฐมนตรีเตรียมที่จะขึ้นเหนือแล้วกับเจ้าใจแล้วกับเจ้า
ขึ้นเหนือ ทำไมเสียงแปลกๆนะ
เป็นคนภาคเหนือเหนือความคาดหมายนะ
อ๋อโอเค <laughs> ค่ะ
<laughs> ท่านนายกรัฐมนตรีนะคะจะไปที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะไปติดตามเรื่องของความคืบหน้าโครงการสำคัญสำคัญในพื้นที่นะคะระหว่างวันที่
ตรีนะคะจะไปที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะไปติดตามเรื่องของความคืบหน้าโครงการสำคัญในพื้นที่นะคะระหว่างวันที่ 10 ถึง 12 มกราคมนี้ค่ะ
10 ถึง 12 มกราคมนี้ค่ะเพราะว่าในแคปชั่นของไทยผู้ฝากเขาบอกเลยว่าสวัสดีเจ้าเจ้าเจียงใหม่ภารกิจนายกเราต้องอ่านแบบเนื้อไม่
ในแคปชั่นของไทยผู้เขาบอกเลยว่าสวัสดีเจ้าเจ้าเจียงใหม่ ภารกิจนายกเราต้อง เนื้อไม่
ไม่ต้องนะ
ต้องนะภารกิจนายกสัปดาห์ 10 ถึง 12 มกราคมก็จะลงพื้นที่ตรวจการแล้วก็ติดตามความคืบหน้าในโครงการต่างๆที่สำคัญของรัฐบาลที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะไม่ว่าจะ
ภารกิจนายกสัปดาห์ 10 ถึง 12 มกราคมเนี่ยก็จะลงพื้นที่ตรวจ
ค่ะ
เป็นโครงการไฮไลท์แล้วก็อยู่ในความสนใจของประชาชนอย่างเช่นเรื่องของการก่อสร้างสนามบินลานนา
อืม
แล้วก็รถไฟฟ้านะคะรถแดงไฟฟ้า EV รวมถึงการก่อสร้างถนนวงแหวนรอบ3เชียงใหม่ค่ะแล้วก็การแก้ไขปัญหาหมอกควันไฟป่าในพื้นที่การพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวรวมถึงการสืบสานอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมประเพณีของมหาวิทยาลัยพายัพด้วยนะคะ
ส่วนภารกิจนะคะก็คือวันที่11มกราคม2567ค่ะเริ่มตั้งแต่เวลา 09:45 นะคะก็จะเป็นติดตามความคืบหน้าระบบการขนส่งแล้วก็ความพร้อมการป้องกันแล้วก็บรรเทาปัญหาหมอกควันไฟป่าที่ห้องประชุมกองบินเซนึงพอเขาบอกว่าเนี่ยถือเป็นวาระแห่งชาติพี่สมโอแล้วก็
ค่ะ
11:10 นาทีนะคะจะเป็นการชมการสาธิตปฏิบัติการฝนหลวงแก้ปัญหาฝุ่น PM 2.5 แล้วก็เวลา 13:15 นาทีนะคะจะเป็นการทำแนวกันไฟป้องกันจุดความร้อนเทศูนย์ฝึกอบรมแล้วก็พัฒนาการควบคุมไฟป่าภาคเหนืออันนี้เนี่ยก็จะมีการไลฟ์สดด้วยเหมือนกันนะคะส่วนเวลา 15 นาฬิกาค่ะก็จะเป็นการรับฟังแผนพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวเทอุทยานหลวงราชพฤกษ์ค่ะในวันที่12มกราคมนะคะหรือตั้งแต่เวลา10หัวเช้าเลยนะก็จะเป็นการเปิดงานสืบสานอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมประเพณีไม้ลาหูนานาชาติครั้งที่1เทมหาวิทยาลัยพายัพนะคะ
นี่
กิจกรรมของวันที่11แล้วก็12นะคะภารกิจของท่านนายกรัฐมนตรีที่จะลงพื้นที่ไปจังหวัดเชียงใหม่นะคะ
นี่นะคะก็จะได้เห็นอยู่เพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนเนี่ยก็สามารถติดตามนะคะเรื่องของภาพบรรยากาศแล้วก็รายละเอียดของการลงพื้นที่ของท่านนายกรัฐมนตรีได้นะคะผ่านเพจของกรมประชาสัมพันธ์นั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นภารกิจหลักๆของวันนี้ค่ะวันที่11มกราคมเนี่ยก็จะมีเรื่องของการติดตามระบบการ
ค่ะ อืม
ขนส่งนะคะแล้วก็ความพร้อมในการป้องกันแล้วก็แก้ปัญหาหมอกควันไฟป่าแล้วก็มีการชมการสาธิตปฏิบัติการฝนหลวงแก้ปัญหาฝุ่นของกองบิน41 รวมถึงทำแนวกันไฟป้องกันจุดความร้อนที่ศูนย์ฝึกอบรมแล้วก็รับฟังแผนพัฒนาของการท่องเที่ยวในพื้นที่ด้วยแล้วก็เป็นภารกิจของวันนี้นะคะส่วนภารกิจอื่นๆก็ติดตามได้ในเพจกรมประชาสัมพันธ์ก็จะมีการรายงานแล้วก็ติดตามสถานการณ์อย่างต่อเนื่องด้วยนั่นเองค่ะ
ค่ะ อืม ใช่ นั่นแหละค่ะ เพราะฉะนั้นห้ามพลาดเด็ดขาดนะคะทางเพจกรมประชาสัมพันธ์นะคะ
ใช่ค่ะ